สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคินอินดี้ครับ มาครับมากินข้าวนำกันครับ ผัด กะเพรา กับ ทอดไข่ครับกะเพราปลาหมึก ทำเองกินเองแซ่บเองอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้มาครับกินข้าวนำกัน ทอดไข่ครับ กะเพรา ปลาหมึกกะเพราจุ้งกะเพราทะเล ทำเองกินเองแซ่บเอง กุ้งเน้นๆครับ มื้อนี้กินข้าวเจ้าแม่บ้านเฮ็ด อาหาร จุ้งครับ มาเลยครับแซ่บนำกัน ไข่เจียวได้กินกับข้าวสวยแซ่บแซ่บ มาครับ เอาได้ตื่นครับ วันหยุดนี่ตื่นสาย ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง กะเพราหยังใส่พริกหยวกพร้อม สูตร เจ้าของอร่อยไม่ซ้ำ คุกคิกคุกคิกจังหน่อย มาครับเน้นๆเลย มาครับเน้นๆ กุ้ง เน้นๆ เลยครับ กุ้งตัวนี้ตัวผู้แน่นอน หนวดยาวเฟ้ยเลย แต่ว่ากินข้าวเจ้าบ่ค่อยอยู่ท้อง ปักๆ ไปกิน มาครับ คักคักคัก มาครับ เน้นๆ ทอดไข่นี่แซ่บแซ่บ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนาคินอินดี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำด้วยครับ ไปครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ